ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานะครับ
ตีตาย ครับปะ
วันนี้ท่านผู้ชมชมรายการเราเช้านี้นะครับ
ฮะ
คุณสตาร์ทรถของคุณมื้อเที่ยงมากินร้านนี้เลยร้านเขาชื่อว่าภัตตาคารเสฉวนนะครับ
อืม อืม ครับผม
ตั้งอยู่ที่ชั้น จี นะครับเดอะสตรีทรัชดานั่นเอง
ครับ ถูกต้องฮะ
บรรยากาศร้านนี่ต้องบอกเลยว่าแต่งร้านสวยมาก
ใช่แล้วล่ะครับผมและที่ก่อนอื่นที่เราจะมาถ่ายทำเราตรวจสวอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งพิธีกรและทีมงานนะฮะรวมถึงทางร้านเขาเนี่ยก็จัดโซนให้เราถ่ายทำไม่ได้ประสบพบเจอกับลูกค้าท่านใดนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ครับผม มารู้จักกับเมนูแรกของร้านเขาครับผม
จัดไปเลยฮะเมนูแรกในวันนี้ครับเป็นไก่ผัดพริกแห้งเสฉวนนั่นเองครับป้านี่เลย
นี่
อืมต้องบอกก่อนนะว่าเขาหั่นมาเนี่ยชิ้นเล็กมากเพราะเขาต้องการให้กรอบนอกแล้วเคี้ยวให้มันกำลังมันคือใครที่ชอบกินแบบแซ่บๆแบบแบบแบบเผ็ดเผ็ดโดดๆหน่อยจานนี้คือโดนมาก
อ่ะไปจานที่สองใครที่ชอบทานเครื่องในวัวหรือเนื้อวัวหรือเครื่องในต่างๆนะครับ
ครับผม
คือจานนี้เลยนี่น่าสนใจมากนั่นก็คือต้มรวมมิตรเสฉวนครับผม
จริงเหรอ
เพื่อนๆครับด้านในจะมีเส้น
ครับ
นี่บางคนบอกว่าเป็นวุ้นเส้น
ฮะ
ไม่ใช่นะ
จริงๆก็คืออะไรครับ
มันเทศ เมนูนี้แนะนำเลยว่าให้ทานหรือไม่ก็สั่งข้าวผัดหรือข้าวเปล่ามา
คลุก
คลุกกันทานก็ได้นะครับไปที่เมนูต่อไปเลยครับนิก
ครับผมเมนูต่อไปนี่ก็เป็นเมนูที่ได้ความนิยมมากๆนะฮะเมนูมีชื่อว่าหม่าโผโต้ฟู่นั่นเอ
อ้าว
งนี่เลยนี่เลย
บอกเลยจานนี้เนี่ยคุณสามารถทานได้ทุกวันและดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ทานแล้วเนี่ยมันมันลื่นด้วยที่สำคัญมากขอนิดเดียวเลยนะถ้าคุณมากินจานนี้คลุกกับข้าวหน่อย
คู่กับข้าวนี่โอเคเลย
คือตอบโจทย์มากใช่มากๆเลยล่ะครับผม
เอาละครับแค่ช่วงแรกของรายการเราในวันนี้เราแนะนำร้านนี้ภัตตาคารเสฉวนนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดาชั้น จี นะครับ
ใช่แล้วฮะ
ร้านก็เปิดมาถึงหกปีแล้วนะครับ
ครับผม
บรรยากาศสวยงามมากมีห้องส่วนตัวเอาไว้เลี้ยงแขกได้เลยนะครับมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรืออยากจะลิ้มลองอาหารเสฉวนสักครั้งหนึ่งหรือครั้งต่อๆไปในมื้ออาหารของคุณผมแนะนำร้านนี้เลย
ใช่ หรือว่าใครที่มีเพื่อนเป็นคนเสฉวนรอให้เขามากินดูเผื่อเขาจะคิดถึงที่บ้านไง
เอามา โอ้ยคิดถึงบ้านน้ำตาไหล
มาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าครับมาดูกันว่าเมนูที่เฮียซ้งมาแล้วบอกแล้วต้องสั่งให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายจะเป็นเมนูอะไรเจอกันเบรกหน้าจ้า
ตีตาย มาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตา
ตีตา
ย
ย
บอกเลยนะครับวันนี้เราสองคนพ่อลูกแนะนำร้านนี้ภัตตาคารเสฉวนนะครับ
ครับผม
ตั้งอยู่ที่ชั้น จี เดอะสตรีทรัชดา
ครับ
ใครอยากจะลิ้มลองอาหารเสฉวนไม่ผิดหวังแล้วเมนูที่อยู่ข้างหน้าผมคุณเคยเจอไหม
ไม่เคยเลย
ท่านผู้ชมเคยเจอไหม
นี่มันคืออะไรปะ
อันนี้ก็คือเมนูที่ทางร้านนี่บอกว่าเป็นเมนูที่จัดมาขายเฉพาะรายการเราและจากนี้ไปมีขายทุกวันเลย
เฮ้ยบ้าน่ะจริงเหรอ
เขาบอกว่าเป็นจานเด็ดที่เสฉวนเลยนะครับชื่อว่าเมนูปลาบันไดหม้อไฟ คุณดูวิธีวิธีการแล่ปลาของเขาก่อนหายากมากดูฝีมือของเชฟก่อน
โอ้ก็คือแลกมาเป็นขั้นบันได
เป็นขั้นบันไดทีละ step ทีละ step ทีละ step
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนิกชอบเรื่องของ Presentation เขามากเลย เพราะว่าเป็น Presentation ที่น่ารักมากๆนะ แล้วก็
มากๆ
มีความแตกต่างและไม่เหมือนใคร และที่สำคัญมากกว่านั้น ถึงแม้ว่าคุณจะห้อยอย่างเงี้ย คุณก็หั่นมาแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ
ที่สำคัญครับผมบอกเลยว่าสักมื้อหนึ่งคุณพาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ที่คุณรักเนี่ยมาลิ้มลองจานนี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตัดเลยครับตัดเลยครับตัดเลยครับ
อืม เออนี่ด้วย
นี่ครับ บันไดก็ลงมาแล้วขั้นที่หนึ่ง <laughs> แต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากปลาน่าทานแล้วน้ำซุปของเขามีสองแบบ
ครับ
หนึ่งเนี่ยสีขาวนี่ก็คือซุปข้าวต้มแล้วฝั่งนี้เป็นซุปหมาล่า
ถูกต้อง
ผมจัดนี่ก่อนเลยหมาล่า อืม ดีเลย
เป็นไงบ้างครับคุณทรงครับ
คือปลากระพงเนี่ยมันมาเจอหมาล่ามันก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ไหม
กัดเข้าไปมันมีพริกหมาล่าด้วยเพี้ยเพี้ยโอ้โห
เอ้ย โอ้โห โดนใจปะ
ลิ้น ลิ้นชาเลย
โอ้
แต่นี่คือเสน่ห์ของอาหารเสฉวนนะอ้าวนี่ที่น้ำข้าว
ย ใช่ ครับ
ตักน้ำข้าวมาให้อ้วนหน่อยดิ
ได้ได้ได้
อยากลอง เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ผมกินไอชาบูกับน้ำข้าวต้มนะ
แล้วโดนไหม
โดนคุณต้องมาลองเชื่อผม
ชอบ กวักมือเรียกลูกน้องเลย
เชื่อผม กวักมือเลยเฮ้ยต้องมาลองไอ้ปลาบันไดหม้อไฟเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่มาลองแล้วก็เฮียซ้งตีตาย
ตีใต้ ย้ำกันอีกทีนะฮะร้านนี้นะฮะชื่อว่าภัตตาคารเสฉวนนะฮะตั้งอยู่ที่เดอะสตรีทรัชดาชั้น จี นั่นเองถ้าขับรถมานะฮะเข้าทางเข้าที่หนึ่งนะฮะขับเข้ามาเลี้ยวขวาอยู่ซ้ายมือเลยร้านของเขาตั้งอยู่ชัดเจนมากๆสีแดงแป๋นแหลนเลยสวยงามจริงๆแล้วก็บอกได้เลยนะฮะว่าอาหารของเขาเยี่ยมมากเสฉวนนี่คือบอกได้เลยว่าสุดยอดนิกแนะนำร้านนี้เลยเป็นหนึ่งร้านที่จะตอบโจทย์และที่สำคัญมากกว่านั้นร้านเขาอะจอดรถก็ง่าย
ครับ
หาก็ง่ายแล้วก็ยังมีห้องรับรองอีกด้วยนะยังไงก็
ครับผม แล้วเป็นเสฉวนที่แบบว่าขนานแท้จริงๆอร่อยขนาดนี้ครับวันนี้พ่อลูกเล่งผมขอมอบเลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรขิงผงสูตร
original อ่ะ มันเป็น original จริงๆ
original ก็ยังขายอยู่ตอนนี้มีขิงผงสูตร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล
ใช่แล้วฮะ
หาซื้อได้ที่โลตัสบิ๊กซีแม็กแวลู ซี เจ Express Villa และซุปเปอร์มาร์เก็ตรวมไปถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยมีขายแล้วนะครับ บ้านสมุนไพรพ่อลูกเล่งหงจัดให้ครับผม
ครับผมแล้ววันนี้ครับก็ต้องขอมอบน้ำปลาร้าอารมณ์ดีนะครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะฮะของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เองนะฮะหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยเลยนะครับน้ำปลาร้าปรุงสุกน้ำปลาร้าอารมณ์ดีต้องน้ำปลาร้าเชิญยิ้ม
สุดยอดน้ำปลาร้าของพี่เป็ดเขาเด็ดมากนะครับ
ครับ
อร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายให้กับทางร้านเลยนะครับ
ตีตาย
ความเผ็ดร้อนเบอร์สิบขนาดนี้ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับใครที่อยากลองอาหารจีนเสฉวนที่มีรสชาติถูกปากคนไทยพ่อลูกเล่งหงเนี่ยต้องขอแนะนำร้านนี้เลยนะท่านผู้ชมแล้วถ้าผ่านไปเห็นป้ายเฮียซ้งเล่งหงตีตายที่ไหนแล้วก็อย่าลืมแวะไปชิมความอร่อยกันด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มาชิมแล้วก็เฮียซ้งตีตาย